วิพากษ์นางงาม คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยค่ะ ตัวแทนที่พูดเพื่อองค์กรที่เขายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อยู่ต้องรู้เรื่องการเมืองเฮ้ย
อย่างโง่
logic มันไม่ไป logic มันไม่ได้ว่าเพชรแท้มันก็คือเพชรแท้ความพยายามไม่เคยทรยศเรารู้สึกว่าคำตอบของอุ้ม ตลก ถ้าเฌอเอมได้เข้าก็คือเฌอเอมมง เพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้ก็ขออนุญาตใส่แว่นกันแดดนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแต่งหน้าค่ะ เปลืองรองพื้น งบอะไรช่วงนี้มัน recession ข้าวยากหมากแพงอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ก็ไม่แต่งไม่ใช่จริงๆขี้เกียจขออนุญาตใส่แว่นนะคะ เพราะว่าไม่อยากโชว์หน้าจริงอีดอกดูดิ <laughs> วิดีโอนี้นะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะ ก็สนับสนุนโดยกระเป๋านะคะ แบรนด์ฝันดาวนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น อาตูนะคะ ก็ใครสนใจเราจะทิ้ง Instagram ไว้ให้นะคะ ไปสั่งได้บอกว่ามาจากช่อง Eddy Voyage365 ได้นะคะ เราทำ full review ด้วยเพราะว่าไปใช้มาแล้วที่สวิตเซอร์แลนด์1ทริปชอบมาก ไปตามได้นะคะ เดี๋ยวรีวิว full review ตามมานะคะ แบบรีวิวละเอียดยิบเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวกระเป๋าค่ะ วันนี้จะมารับบทนักวิพากษ์นางงาม คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยค่ะดอก <laughs> คนข้างบ้านมาด่าแล้วเนี่ย ก็เอด้าช่วงนี้ก็คือยุ่งนิดนึงนะครับ ก็เลย ก็แต่พยายามจะทำเพราะรู้ว่ามันเป็นแบบว่า FC หลายคน inbox มาว่าอยากฟังเอ็ดดี้วิพากษ์นางงามวิพากษ์คำตอบคุยเรื่องนางงามอะไรเงี้ยก็มิสแกรนด์นะคะเมื่อวานจบไปแล้ว final ซึ่งเขาออกตัวแรงมากอะเป็นเวทีที่ สำหรับในใจเอ็ดนะอันดับหนึ่งของโลกอะ อันนี้แค่งานในประเทศไทยนะเว้ย ยังจัดดีกว่าอีกเวทีคู่แข่งที่เป็นงานระดับโลกอีกล้านเท่าในความคิดของเอ็ดนะคือแสงสีเสียงเปิดตัวคือมันว้าวหมดอะคือดูเป็นชั่วโมงนะไม่มีนาทีไหนเลยว่าที่ต้องกดกอผ่านหรือว่าอะไรทุกอย่างมันแบบสั้นกระชับแล้วก็มันว้าวทุก moment เลยอะอย่างเปิดตัวมาอิงฟ้าแบบ สลิงลงมาแล้วอิงฟ้าเมื่อวานคือเด่นสวยแบบเลิศไปไหน สวยมากจะหานางงามคนไหนมาแทนอิงฟ้าได้อีกแบบโอ้โห คือทุกอย่างร้องเพลงก็เพราะ emotional ตอนพูดอำลาตำแหน่งคือแบบฉันฟังแล้วฉันน้ำตาไหลอะเอาจริงๆคือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะเป็นคนที่มีหน้าทองคนที่แบบดูแล้วคนจะหลงอะนางไม่ได้เป็นนางงามไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวยแบบหูว้าวสวยที่สุดอะไรเงี้ยแต่นางเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนางแบบเล่นหูเล่นตานางมีแบบไม่รู้ว่าสามารถ touch ใจเอาใจฉันไปได้เลยฉันชอบนางมากคือว่าอะไรอำลาตำแหน่งนะคือแบบมัน emotional อะแล้วเรารู้สึกว่าเขาพูดมาจากใจจริงๆแล้วเราก็แบบทำให้เรียกน้ำตาเราได้อะไรเงี้ยก็ ตบมือให้งานแข่งสิ่งการเลือกเพลงก็โอ้โห ชุดราตรีรอบสุดท้ายแบบ I Dream a Dream เพลงโปรดของเอ็ดดี้อยู่แล้วแล้วคือแบบมันดูแบบขนลุกอะขนลุกหลายตอนมากแล้วก็ตอนแบบเพลงอะไรวะ เพลงเดินชุดว่ายน้ำอีดอกรูทพอแดกเรสก็มาก็คือแบบ เลือกเพลงดีแล้วแบบว่า ธีมเปิดตัวคือแบบโอ้โหปาร์ตี้สนุกสนานชุดแบบสีสัน คือมันสวยมันดูมันจึ้งอะจึ้งต้องใช้คำว่าจึ้งแล้วมันดูเหมือนอารมณ์แบบมันมีช่วงหนึ่งนะที่เขาปิดไฟอะเห็นว่าแล้วมันแบบคือเราดูแล้วเราบอกว่ามันต้องเอาธีมมาจาก full moon party แน่นอนเพราะตอนเอ็ดดี้อายุเด็กๆเอ็ดดี้เคยไปเที่ยว full moon แล้วเอ็ดดี้แบบเมาแล้วหลับอยู่บนทะเลอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากมีการแบบว่าปิดไฟแล้วคือทุกคนเป็นสะท้อนแสงหมดอะฉันเดาถูกคือตอนแรกแบบเฮ้ย ไอ้นี่แล้วก็แบบว่าเป็น full moon คือแบบดีดีชอบคือเป็นเวทีอันดับหนึ่งในใจ Eddy Voyage365 มิสแกรนด์เขาดูรักกันเนาะเขาดูสนิทกันอะเราเห็นของมิตรภาพเราเห็นความสัมพันธ์เราเห็นแบบ ดูแลยิ้มอะไรอย่างเงี้ยในการประกวดนะแล้วก็ มีหลายๆคนอยากให้พูดเรื่องเฌอเอมโอเค <laughs> เฌอเอมเนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นงานคอนเทนต์หรืองานจริงนะเป็นงานนางแต่ทำให้มิสแกรนด์ไทยแลนด์2023เนี่ยมีกระแสดีมากถ้าเป็นคอนเทนต์ก็ คนทำคอนเทนต์นี่คือประสบความสำเร็จมากเฌอเอมมีคนแบบมีมันเสียงมันจะแตกเป็นสองเสียงนะว่าแบบเอ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนางไม่อันนี้นางอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ความคิดของเอ็ดนะส่วนตัวก็ยังชอบน้องเหมือนเดิมชอบน้องที่น้องเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกแล้วที่ก้มหัวให้เผด็จการเฉกเช่นใดก็ไม่ก้มหัวให้กับเจ้าของเวทีเฉกเช่นนั้นแต่น้องอาจจะมีความงงๆนิดนึงว่าน้อง first of all ต้องถามตัวเองก่อนว่า หนูต้องการอะไรในชีวิตเพราะว่าถ้าหนูต้องการเป็นนางงาม จุดมุ่งหมายก็คือคว้ามง journey ของการเป็นนางงามของเฌอเอมอย่างเงี้ย มันไม่ได้มาจากตัวเขาตัวเองมันต้องมี PD ประจำจังหวัดมันต้องมีแฟนคลับมันต้องมีคือทีมมันใหญ่มากเว้ยคือถ้าอยู่ทำอย่างเงี้ย at the end อะ มันเหมือนเป็นการแบบว่า ไปกระซวก <laughs> ที่หลังของคนที่ support อยู่เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่น้องพลาดของวันนี้คือเรายังรักแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ adore แล้วก็ appreciate แบบว่า ความมีจุดยืนของตัวนางนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า นางควรที่จะฮีลจิตใจของคนที่อยู่เบื้องหลังนางนิดนึง ทั้งแบบคนที่ support ทางด้านการเงิน support ทางด้าน voice หรือ support เสื้อผ้าหน้าผม หรือ support อะไรก็แล้วแต่คือคนพวกนี้เขาก็คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยแค่แบบว่า แรงปรารถนาแรงอธิษฐานให้แบบให้คุณขึ้นมาบนเนี้ยให้ you มีพื้นที่สื่อขนาดเนี้ยมันเกิดด้วยกำลังเงิน <laughs> จริงๆ เอาประกอบมันเยอะ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าเราก็ยัง appreciate ที่น้องก็มีจุดยืนของตัวเอง แต่น้องก็ต้องจริง ๆ แล้วควรถามตัวเองก่อนว่า เธอต้องการอะไรในชีวิตอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาปวด เพราะว่า เอาตรงๆนะ มันก็จะมีเหตุผล มาแย้งอีกว่าโอเคไอ policy คือเขาเรียกว่าอะไรข้อกำหนดว่าคนที่เข้ารอบ 11 คนน่ะสุดท้ายอย่างเงี้ยคือต้องไปเข้าบ้านต้องมาอยู่บ้าน AF อะไรเงี้ยมันเพิ่งออกมาตรงสุดท้าย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ เพราะว่าถ้าเป็นเอ็ดดี้โวยาต้องไปอยู่กับใคร ทุกวันนี้อยู่กับผัวยังแบบ ยังบางทีก็แบบโอ๊ยกูอยากอยู่คนเดียว เข้าใจบ้านเราต้องไปอยู่กับคนที่เราไม่รู้จัก 11 คนอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจนางได้ แต่เราก็ you ก็ต้องเห็นอกเห็นใจ คนที่ support อยู่เบื้องหลังนิดนึงที่เขาอยากให้ you มง เพราะว่าคิดว่าเมื่อวานถ้าเฌอเอมเข้าไป 5 คนนะ แล้วบอสดูที่การตอบคำถามและคำถาม 5 คนสุดท้ายมันเป็นคำถามที่เข้าปากเฌอเอมมาก คิดว่าเมื่อวานที่เอ็ดดูเราจะมาวิพากษ์ at the end ดูว่าใครตอบดีใครตอบไม่ดีนะ เอ็ดคิดว่าเฌอเอมไม่น่าจะตอบแพ้ not three แต่ at the end ก็คือนาง she did make her decision not to enter the top 11 คือ she ไม่เข้าแม้แต่รอบ 20 คนเลย เพราะว่า she บอกแล้วว่า she ไม่อยากได้รับตำแหน่ง ซึ่งบอสก็บอกโอเค ถ้า you ไม่เอา opportunity ที่ฉันจะยื่นให้ ฉันก็ไปเอา opportunity ไปให้คนที่เขาต้องการ แล้วก็เขาที่ deserve ดีกว่าไหมการมาอันเนี้ยเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มาพิสูจน์ตัวเองคำว่าพิสูจน์ตัวเองของเฌอเอมอ่ะเอ็ดเข้าใจนะ และเอ็ดว่ามันมีนัยยะวันนั้นอ่ะมีพี่คนนึงเขา DM มาหาเอ็ดเขาบอกว่าเห็นเอ็ดเชียร์น้องอ่ะออกนอกหน้า แล้วเขาก็ถามเอ็ดว่าแล้วเอ็ดไม่ได้จำไม่ได้เหรอว่าน้องเคยโกงอีกเวทีหนึ่งมาก่อน คำตอบของเอ็ดนะเอ็ดบอกพี่คนนั้นไปว่า เอ็ดเชื่อในเรื่อง critical มากกว่า คือไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของ superstitious สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ อีก way นึงพยายามยกออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราไม่ซื้ออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าจาก หลาย ๆ สถานการณ์ที่ออกมา แล้วมันเป็นอะไรที่สมมุติว่า มีสถานการณ์หนึ่งที่น้องคนหนึ่งเขามงไปแล้วอะไรเงี้ยเขาต้องมาขอของรางวัลเขาต้องมาขอมงกุฎเขามันมีหลายสถานการณ์ที่ เราสามารถ justify ได้ว่า ใครถูกใครผิด โดยไม่ต้องหาหลักฐานเลย เข้าใจปะว่าเพชรแท้มันก็คือเพชรแท้ วันเย็นค่ำแม้ว่า you จะเอาอะไรมาขูด you จะเอากระจกมาขูดเขาก็ไม่เป็นรอยเพราะเขาเป็นเพชรเข้าใจปะอันนี้คือการตอบคำถามของเอสคือการเราดูจากหลายสถานการณ์ที่เฮ้ยมันไม่ใช่ละ เราก็เลย justify จากมันสมองของเรานี่เองนี่แหละว่าไม่ต้องไปขุดหาหลักฐานอะไรเลย เรารู้ได้เลยว่า ใครจริงใครปลอมอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะสำหรับถ้าพี่ที่ DM มาแล้วอยาก ต้องการ อาจจะสงสัยหรืออะไร อันนี้คือคำตอบโพอย่างเงี้ยไม่ทราบว่า เขาเอาเป็นภาคเข้า <laughs> อันนี้คือก็จดเลือกคนที่ชอบอย่างเดียวเลยนะ เข้า top 5 แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแบ่งเป็นภาคก็คือต้องเป็นตัวแทนของภาคอะครับเนี่ยแต่ว่าคนที่เข้า top 20 ส่วนมากก็ ถูกเกือบหมดอะไรเงี้ย แต่ว่า top 5 ก็โอ้โหเป็นเวทีที่ดูยากจริง ๆ บอกเลยบอกเลยว่าเป็นเวทีที่ดูยากมาก เพราะว่าเขาดูจิตพิสัยหลังบ้านเยอะมาก แล้วก็ดูองค์รวมดูอะไรเยอะมากทำวิพากษ์คำตอบ
นี้จะมา
ของ Final Question คำตอบ ประยุทธ์ประวิตรอะไม่วิพากษ์เพราะอันนี้มันเป็น shaming มันไม่ critical เอ็ดไม่วิพากษ์ละกันก็ใครใครใครด่าแรงสุดก็ชนะอะไรประมาณนี้นะ เอ็ดก็ฟังฟังดูเอาขำๆดูเป็น entertainment เอานะ แต่ว่า ไม่วิพากษ์คำตอบนี้ พอรู้สึกว่ามัน it's not gonna lead you anywhere ก็ไม่ทำนะครับ แล้วก็ my advice อีกข้อหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปวิพากษ์คำตอบคือ สำหรับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ในปีหน้านะ อยากจะบอกว่าจุดเด่นของเวทีแกรนด์เนี่ยเป็นเวทีที่ พูดเรื่องการเมืองเยอะมาก และเป็นเวทีที่ออกตัวทางด้านประชาธิปไตยรุนแรงมาก เพราะฉะนั้น ผู้เข้าประกวดในปีต่อๆไปจะมาอ้างว่าฉันเป็นชาวบ้านธรรมดา ฉันรู้เท่ายายมายายมียายหมายายแมวอะไรเงี้ย ไม่ได้ you ต้องรู้มากกว่าเขา you ต้องรู้ให้ได้มากกว่าชาวบ้านตาดำๆ เพราะว่า you จะมาเป็นตัวแทนที่พูดเพื่อองค์กรที่เขายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย you ต้องรู้เรื่องการเมืองมาก you ต้องอ่านมากๆ you ต้องศึกษามากๆ เราดูจากคำตอบนะ หลาย ๆ คน top 5ตอบแบบว่างงๆอ่ะ แล้วก็ไม่มีความรู้แล้วคือแบบตอบเครื่องมงมาก ถ้าเฌอเอมได้เข้าก็คือเฌอเอมมง พูดเลยชมอีกที พี่แมทธิวทำไมหล่ออย่างนี้ โอ้ยฉันเห็นแล้วฉันแบบว่าตายละ พี่แมทธิว ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งแก่ยิ่งหล่อคือแบบโอ้ยหล่อแล้วเสียงคือแบบจะหล่อไปไหนมีเสน่ห์ไปไหนคือแบบอ้ายหล่อมาก เคยเจอตัวจริงแล้วด้วย น่ารักด้วย friendly มาก น่ารักแบบหล่อเมื่อวานกรี๊ดพี่แมทธิวมาก ไปดูคำถามนะคะ
สำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงในปีนี้ครับ วันที่ 14 พฤษภาคม ทุกพรรคการเมืองต่างเสนอนโยบายมาขายประชาชนมากมายครับ ซึ่งที่ผ่านมาส่วนมากทำกันไม่ค่อยได้ คุณจะมีวิธีการหรือว่าบทลงโทษอย่างไร ที่จะทำให้พรรคการเมืองที่ไม่สามารถทำตามนโยบาย ให้มารับผิดชอบต่อประชาชน เพื่อไม่ให้เกิดการหักหลังประชาชนอีกต่อไปครับ
ตั้งก็จะมีขึ้นในเดือนหน้า ทุกพรรคการเมืองจะมีนโยบายมาขายประชาชน ส่วนมากก็ จะทำตามนโยบายอย่างเงี้ยไม่ได้ คุณเขาถามคุณเขาถามคุณ you คุณจะมีวิธีการหรือบทลงโทษอย่างไร ยังไงเคยสอนไปแล้วนะครับ how เป็นวิธีนะ เป็น process how ที่จะทำให้พรรคการเมือง ที่ไม่ทำตามนโยบายเขา ได้รับผิดชอบต่อประชาชนไม่ให้เกิดการหักหลัง อีกต่อไป คุณเขาถามคุณ คุณ as a future Miss Grand Thailand สมมุติว่ารัฐบาลที่ได้รับเลือกเขาไม่ทำตาม commitment นะ เราในแง่ของประชาชนเนาะซึ่งสมัยนี้มันง่ายมาก เพราะเรามีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม เรามี petition บน Facebook เรามีสื่อมากมายในมือเราเงี้ยรวมตัวกันไปจี้รัฐบาลว่า เฮ้ย you ออกมา clarify ซิว่าทำไม you ถึงสิ่งที่ you สัญญาไว้สิ่งที่ you commit ไว้ทำไม you ถึงทำไม่ได้ 2 คือ you ไปจี้ฝ่ายค้านได้อีกว่าเฮ้ยฝ่ายค้านก็ต้องไปจี้รัฐบาลอีกทีนึงว่าเปิดอธิบายไม่ไว้วางใจเลย มีการยุบสภาก่อน 4 ปี หรือว่าข้อ 3 ก็คือถ้าสุดๆแล้ว 4 ปีมันไม่ได้นานอำนาจก็จะกลับมาสู่ในมือของประชาชน ซึ่งตัวพวกเราก็คือแค่ไม่เลือกไอ้พวก นักการเมืองที่แบบว่า promise แล้วก็ commit แต่ว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาสัญญาว่าเราจะทำให้ แต่ว่าระบอบประชาธิปไตยค่อนข้าง compromising แล้วมันก็ต้องมีการคุยมีการถกเถียงกันอะไรเงี้ย หลาย ๆ เรื่องที่ นโยบายที่คาดว่าน่าจะทำได้จริง แต่หลาย ๆ เรื่องอาจจะทำไม่ได้จริง เพราะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ circumstance ในณเวลานั้นด้วย สมมุติว่า รัฐบาลบอกว่าอุ้ยจะลดภาษีสมมุติในยุโรปนี้นะหรือในประเทศไทยก็จะลดภาษีโอ้ยคนก็แบบดีใจนะได้ลดภาษีเหรอเลือกเลยพรรคนี้ได้เป็น ได้ชนะการเลือกตั้ง เป็นรัฐบาล เข้าไปใช่ไหมแล้วเกิดสงครามขึ้นมาเกิด recession เงินเฟ้อ เข้าใจป่ะ ถ้าสมมุติว่า you สัญญาไว้ว่า you จะลดภาษี 10%อาจจะทำได้แค่ 3% for example แต่ว่ามันก็เป็นเงื่อนไขที่มัน negotiable แล้วก็ making sense เพราะว่า ไม่งั้น you จะเอาเงินมาจากไหนอะเพราะว่ามันเกิดสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับ circumstance ด้วยมันไม่มีนโยบายทุกนโยบายหรอกที่เขาสามารถ fulfill คำพูดของเขาได้ แต่ว่า เราในแง่ของประชาชนแล้วก็รัฐบาลฝ่ายค้านหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์เงี้ยมัน make sense หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า you จะมา ขายฝันในเรื่องของสมมุติว่าแก้ม.112นะสมมติมีพรรคการเมืองเนี่ย ที่จะเสนอแก้ม.112 ใช่ไหมอยู่แล้วว่ายังไงก็น่าจะโหวตตกน่าจะไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็มันก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องยกประโยชน์ให้รัฐบาลไปเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าพรรคนั้นได้รับเลือกเป็นรัฐบาล อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ FC เห็นภาพนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของคนแรก
สำหรับหนูแล้วบทลงโทษนั้นคือความไว้วางใจจากประชาชนทุกคนค่ะ ในเมื่อเราเลือกที่จะเลือกคุณขึ้นมาบริหารประเทศ แต่คุณไม่ได้ทำตามสัญญา เราก็คงจะหมดความไว้เนื้อเชื่อใจกับบางพรรคที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็เราจะรอเวลาอีก 4 ปีข้างหน้า หรือเราจะยื่นว่าไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนนี้ เราจะต้องมีการเลือกใหม่ เกดอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในหลักการและตั้งมั่นในหลักของคำว่าประชาธิปไตย เมื่อใดที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยที่แท้จริง เกดเชื่อว่าเมื่อนั้นประเทศไทยจะพัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าน้องอายุ 17 18 เพิ่งจบมัธยม แต่ตอบคำถามได้diplomatic มาก ตอบคำถามมีความรู้ทางด้านการเมือง เหมือนคนอายุ 20 กว่า ไม่ได้เหมือนคนเพิ่งจบ high school เหมือนคนจบปริญญา บางทีคนจบปริญญาตรียังตอบไม่ได้อย่างนี้เลย แค่ประชาชนก็ไม่ไว้ใจอีกต่อไป แต่สิ่งที่น้องพลาดของคำตอบจุดบอดของน้องของคำตอบน้องก็คือ น้องใช้ประธานว่าเรา จริงๆเขาถามคุณเนี่ยเขาถาม you แต่น้องใช้ประธานว่าเรา เราก็จะรอ 4 ปีแล้วก็เลือกตั้งใหม่ หรือว่าอธิบายไม่ไว้วางใจ คือจริง ๆ แล้วน้องควรแบบว่า scope down อ่ะเลือกแค่หนึ่งคำตอบ แบบว่าแบบทำให้มันแบบทำให้คำตอบมัน strong แต่ว่าประธานของน้องอ่ะมันไม่ได้ตอบคำถามเขาถามคุณ แต่เขาใช้ว่าเราเข้าใจป่ะ Miss Grand Thailand ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ แล้วก็มีคนติดตามเยอะ มีชาวบ้านคนทุกระดับชั้นนะติดตาม คนดูเยอะก็คือมีสื่อในมืออย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วสิ่งที่ as a ปัจเจก as a Miss Grand Thailand ทำได้ก็ raise awareness voice out เขาเรียกว่าอะไรนะ educate empower คือเป็นกระบอกเสียงอะให้กับประชาชนได้ว่าใช้ระบบในการตรวจสอบแต่มีเสียงที่ดังไงเพราะว่าแพลตฟอร์มของมิสแกรนด์มันมีคนตามเยอะนะเขาบอก เฮ้ย รัฐบาลนี้ไม่ทำตามที่ promise you ไปจี้รัฐบาลก่อนเลย อย่างที่เอสบอกนะ ไปจี้รัฐบาลก่อนว่าทำไมถึงทำไม่ได้ออกมาอธิบาย หรือไม่ก็ไปสนับสนุนฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ออกมาตอน 4 ปีครบ 4 ปีก็ออกมา voice ออกมา raise awareness ให้ประชาชนว่าไม่ต้องไปเลือกอีหานี่อีกนะ เพราะว่ามันไม่ทำตามสัญญาอะไรแบบนี้อันนี้คือหลักๆสิ่งที่ Miss Grand as a person อ่ะจะทำได้นะ คนที่สองเลย
ค่ะ สิ่งที่จะจัดการได้นะคะ คือกฎหมายค่ะ เราต้องแก้กฎหมายและแก้รัฐธรรมนูญที่จะไม่ให้เขาคอร์รัปชันเพราะสิ่งที่เขาทำในการที่เสนอนโยบายมาให้เราแล้วไม่ได้ทำจริงนั่นคือการคอร์รัปชันทุกคนคะการคอร์รัปชันหนึ่งคอร์รัปชันรู้ไหมคะว่ามันฆ่าชีวิตของประชาชนไปมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดคือการแก้ไขกฎหมายค่ะ การคอร์รัปชันเท่ากับประหาร
เลยเนี่ย ตอบคำถามมาออกทะเลมาก บอกว่าใช้กฎหมายแก้กฎหมาย แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ แล้วอยู่ดีก็เอา policy เอานโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยมาผูกกับคำว่า corruption แล้วนโยบายมันไม่ใช่เป็นถ้าไม่ได้ทำตามนโยบาย ถ้า fulfill นโยบายไม่ได้ ไม่ได้เท่ากับ corruption เข้าใจปะเข้าใจพอยของเอ็ดปะการ corruption คือการทำผิด คือการติดสินบนหรือการอะไรก็แล้วแต่ แต่การที่ทำตามนโยบายไม่ได้ ไม่เท่ากับการคอร์รัปชันแล้วก็ไม่เท่ากับประหาร คือแบบ logic มันไม่ไป logic มันไม่ได้คำตอบ คนที่ตอบคำถามแย่ที่สุดของวันเนี้ยคือน้องน้องเลยน้องสแน็ค ต้องอย่างที่บอกนะว่าคนในอนาคตจะมาประกวดอย่างเงี้ย ควรอ่านศึกษาหาความรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องการเมืองเยอะๆให้รู้มากกว่าคนธรรมดา เพราะว่า ไม่ได้ เพราะว่ามิสแกรนด์เขาถามคำถามการเมือง เออ คนที่สามกรุงเทพ
สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ทุกรัฐบาลมีนโยบายเพื่อที่จะทำให้เราเลือกเขา พิมคิดว่าถ้ามีรัฐบาลมีพรรคไหนนะคะที่ได้รับเลือกเป็นรัฐบาลนะคะแล้วไม่สามารถทำได้ สิ่งที่พิมจะลงโทษเขาคือตอนนี้พิมมีเสียงที่ดังมากพอแล้ว พิมจะ เตือนว่าสิ่งเนี้ยเขาทำไม่ได้นะแล้วให้เสียงพิมพ์ดังไปถึงฝ่ายค้านหรือคนที่สามารถตรวจสอบได้ ให้เขานะคะอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ และสิ่งที่พิมพ์ทำได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพิมพ์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพิมพ์จะเป็นคนเตือนประชาชนทุกคน ว่ารัฐบาลนี้ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่สามารถทำตามที่สัญญาได้ค่ะ
My opinion วันเนี้ยสวยสง่าราศีดูดี ผมลอนสวยสวยสวยอะไรขนาดนั้นสวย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 มาก เราให้ ถ้าในใจเรานะ เราให้คนเนี้ยที่หนึ่งในการตอบคำถามอะน้องพิมจิ ตอบคำถามดีใช้เสียงตัวเองอะ as a Miss Grand เพราะว่าก็จะมีคนตามเยอะเนาะก็จะใช้เสียงตัวเองในการ voice ว่าเออให้ฝ่ายค้านอะเปิดให้รัฐบาลอธิบาย เปิดอธิบายไม่ไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอครบเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาเตือนอีก ก็จะใช้เสียงของตัวเองที่มีเยอะอย่างเงี้ยออกมาเตือนประชาชนอีกว่า เฮ้ย เออ อย่างโง่ อย่าไปเลือกมันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือคนเนี้ยตอบค่อนข้าง make sense ที่สุดสำหรับ Eddy Voyage365 เอ็ดดี้ชอบคำตอบ ของน้องพิมจิที่สุด คนต่อไป เทียห
เทียเชื่ออยู่แล้วว่าทุกพรรคกำลังขายใฝ่ฝันให้กับประชาชนเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะ
ู
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำตามที่เขาสัญญาไว้ เทียขอเสนอข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียได้เป็น Miss Grand Thailand 2023 เทียจะมีคนติดตามมาเยอะมาก กระแสจะพุ่ง เพราะฉะนั้นเทียจะใช้โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน แล้วบอกว่าคุณไม่ได้ทำตามที่สิ่งที่คุณสัญญาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทียตอนชุดว่ายน้ำยังเฉยๆอยู่ แต่ตอนชุดราตรีนางออกไปฟาดปากแดงมาฉันเห็น ตอนแรกนางจะทาปากสีนูดใช่ไหมพอฟาดปากแดงชุดทองแล้วแบบ powerful มาก คือเทียวันนี้ก็มาสวยสง่าราศีดูดี คำตอบของเทีย เทียเป็นคนที่ตอบคำถามไม่ค่อย strong แม้ว่าคำตอบมันจะ make sense แต่ว่าการไม่รู้ดิเอ็ดอธิบายไม่ถูก คือนางจะมีความใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คือไม่ได้ you ต้องมั่นใจในคำตอบของ you มากกว่านี้ you จะไม่ใช่ไหมคะ you ต้องแบบ you ต้องแบบ เข้าใจว่าฟาดไปเลยฟาดได้ฟาดอะไรเงี้ย แต่เทียก็ตอบดี เทียก็บอกว่าคนจะมาตามนางเยอะมาก แล้วนางก็จะใช้โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของนางเงี้ยในการแบบว่า voice ในการ raise awareness ในการแบบ เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าตอบดีแต่ว่ามันยังไม่ strong คนมงคนสุดท้ายวันนี้ขอชมอุ้มนะ อุ้มอ่ะเอ็ดเข้าใจว่า บอสเลือกอุ้มเพราะเขาดูองค์รวม แต่ว่าวัน prelim อุ้มก็สวยเด่นมากเอ็ดบอกแล้วเป็นหนึ่งในชุดราตรีที่เอ็ดชอบที่สุด แล้วตอนที่นางแบบโปรยผ้าออกมา คือมันมีกิมมิคของนางอ่ะนางดูดีชุดว่ายน้ำนางก็ perform ก็ดีรูปร่างผิว หน้าตาคืออุ้มสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสวยมากคือออร่าจับมาก เรื่องความสวยความงาม ไม่ได้เป็นประเด็นไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วก็เราชอบในความพยายามของอุ้ม เพราะว่าอุ้มอ่ะอยู่ในแบบโลดแล่นในวงการนางงามมาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมงใหญ่เลย แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่นางมงใหญ่ก็คือ practice make perfect แล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายามไม่เคยทรยศใครบอสได้เคยกล่าวไว้นะคะ ซึ่งอุ้มเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีความพยายามเป็นอาวุธ ซึ่งเราวันนี้ตบมือให้ สวยสง่าสมมงแต่ สำหรับนักวิพากษ์นางงามเรารู้สึกว่าคำตอบของอุ้ม ตลก
นะคะ ในตอนนี้ทุกพรรคเอานโยบายงัดนโยบายออกมาเพื่อทำให้เรา โอนอ่อนและเลือกเขาขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ และสิ่งที่อุ้มรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำได้และอุ้มอยากจะบอกทุกคนเลยก็คือ เราควรจะมีการจดเป็นบัญญัติไว้สำหรับผู้ที่ลงสมัคร เพื่อจะเป็นผู้นำประเทศไว้ทั้งหมดว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรบ้างและในวันหนึ่งที่เขาไม่สามารถทำได้เขาไม่สามารถกลับมาลงสมัครเพื่อเป็นผู้นำประเทศได้อีก เพราะพื้นฐานของการเป็นผู้นำประเทศคุณต้องมีความบริสุทธิ์ใจถ้าคุณหลอกลวงเราตั้งแต่แรกนั่นหมายถึงคุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำใครไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามขอบคุณค่ะ
นางตอบว่า จดบัญญัติว่าไม่ให้พรรคการเมืองที่ได้รับเลือกและไม่ทำตามสิ่งที่พรรคการ และไม่ได้ทำตามนโยบายที่เขาสัญญาไว้อะไม่กลับมาเลือกตั้งอีก ถ้า อยู่ใช้กลไกเนี้ยในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทย ครั้งหน้าสสที่จะกลับ มามีสิทธิ์ได้รับเลือกใหม่ จะมีไม่ถึง 10%หรือไม่มีเลย เพราะส่วนมากเขาทำกันไม่ได้ มันใช้ไม่ได้จริงในบริบทของบ้านเรา ไม่ใช่แค่บ้านเราด้วย หลาย ๆ ที่ในโลกมันคือคำตอบมันไม่ valid แล้วมันก็ไม่ได้ make sense แต่อุ้มก็มีความ strong ในคำตอบ มีความมั่นใจ ให้จดเป็นบัญญัติใช่ไหม ไม่ต้องจด เดี๋ยวนี้มันยุคโซเชียล digital footprint YouTube อยู่ไปเปิดดูได้ตลอด เขาพูดอะไรวิดีโอมันมีอัดไว้ตลอด มัน digital footprint มัน everywhere มึงไม่ต้องมานั่งจด ไม่ต้อง และการทำบัญญัติให้เป็นกฎหมายอะ เล่าไปแล้วตอนแรกเนาะ mechanism ของระบอบประชาธิปไตย มันค่อนข้างจะ compromising มันค่อนข้างจะแบบยืดหยุ่นอะแล้วมันต้องดู circumstance ของแต่ละปีของแต่ละสถานการณ์ด้วยว่า เฮ้ยสิ่งบางทีสิ่งเขาอยากจะทำได้ เขาอยากจะทำให้แหละ แต่บางทีมันก็ทำไม่ได้ในความเป็นจริง at the end อะก็คืออำนาจอะอยู่ในมือของประชาชน ประชาชนนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดไม่ต้องเรื่องมันแล้ว อันนี้คือบทลงโทษที่หนักที่สุดนะว่าไม่ให้เขามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลอีกต่อไป ในแง่ของ Miss Grand Thailand ก็จะมีคนติดตามเยอะ สามารถ voice สามารถ influence สามารถดึงดูดคนได้จะออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคตอะทำไมเขาจะทำไม่ได้ เข้าใจปะในความคิดของเรา อันนี้ก็คือ opinion ของเอ็ดดี้นะดูจากคำตอบเอฟชอบคำตอบของพิมจิที่สุด แล้วก็เทียเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 น้องเกด อันดับ 4 อุ้ม อันดับ 5 สแน็คเลย ถามว่าอุ้มส่งมงไหม อุ้มก็สวยสง่าเด่นเลยแหละ อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ดูที่แค่ final question เนาะเขาดูองค์รวมแล้วก็การแบบเหมือน journey ทั้ง journey เลยอะไรเงี้ย ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยและ find this video นะครับ informative แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร useful นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจไปตาม IGSD ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร มีความสามารถทางด้านการเงินนิดนึงก็เลี้ยงกาแฟเลี้ยงชาดีได้นะครับ โดยกลุ่มปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะครับ กาแฟหมดละ หิวกาแฟ วันนี้ลาไปก่อน Have a beautiful Sunday สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย